เนาะโอเคนะ ภาพประมาณนี้ ไป หาตัวลง
โอเควันนี้ครับโอเคเปลี่ยนครับป้า โอเคเสร็จแล้วแทงเข่าเสร็จแล้วยันออกไปแทงเข่าแล้วยันออกไปครับป้าต่อเนื่องมาเลยเสร็จแล้วจ็อกกลับไปเตะออกด้านข้างแล้วก็บิดลำตัวไปด้วยครับป้าเออป้าไปต่อเนื่องไปเลยไปเลยจ็อกไปจ็อกไป เตะจ็อกกลับไปเลยจ็อกกลับไปเลยเออป้า โอเคยกสะโพกเปิดแล้วปิดเข้ามาครับ ต่อต่อเสร็จแล้วก็ปีนยาวไปเออป้า ไม้ถึงไล่ไม้ถึงไล่เออป้าเร็ว เยี่ยมมากพี่เคนมาเลยยาวเลยพี่กอล์ฟมาเร็วดีมากเยี่ยมเสร็จแล้วถอดออกแล้วกินยาวมาเลยเฮ้ยป้าเร็ว เฮ้ยป้ามาเร็วมาเร็ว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 แอนมาเร็วต่อเนื่องมาเลยมาเร็วเคนเซฟ
วิ่งมาวิ่งมาอึ๊บโอเคลุกอึ๊บเดิน เย้ อะไรเร็วลุกอึ๊บ บล็อกอึ๊บ อึ๊บลุกอึ๊บ ยอดบล็อกที่ไหน เอเอ็กอึ๊บ เร็วเซ็ต อึ๊บยีน่าอึ๊บลุกอึ๊บเดิน เออ
แน่นอน ไปหนึ่ง สองสาม หกเจ็ดแปด เฮ้ยอายุ มาบ่อยจัง แปดสอง
ผ่าน
สอง สาม สี่ ห้า